เฮ้ย <laughs> สวย ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ชะมด ใจเย็น เฮ้ย โอ้ โคตรมันอ่ะ เฮ้ย เข้าดิวะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเข้าดิ เออ เฮ้ย กันอะไร ขาพลิกเหรอ อ๋อ
กำลังกินฟอร์มเลย ป๊อปเลยอะ
เหรอ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย ล้มเองหรือว่าฝีเท้าเตะ
สองขา
ฮะ น้าเริงเตะหรือว่าล้มเอง
ล้มเอง
อ๋อ นึกว่าน้าเริงเตะ
กระดูกสองขา ท่าอะไรวะ
เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย สวยงามว่ะ เฮ้ย ยิงดิเพื่อน เพื่อนนะ เพื่อนอยู่หลังอะ ชะมดอยู่หลัง เปิดมาดิ เอ้ย สวย สวย หวดดิ หวดดิ เอ้า เพื่อน โอ้โห ง้างเลย เฮ้ย สุดยอดอะ โกเหนียวว่ะ เป็นไง <laughs> เพชร ฮะ
แพ้เขา
โอ้โห
เราได้พัก พักยาวเลย
แม่งโคตรภูมิใจอ่ะ บอกได้พัก <laughs> โอ้ ส่งใครเป็นตัวแทนไม่ส่ง ส่งพี่ท็อป ชะมด ว่าไง อื้อหือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ น้าเริงส่งผิด
หมดแล้ว
จับน้าสองคนเดียวก็พอ เออ มีโอกาสชนะอยู่ มีโอกาสชนะอยู่ เวลาอีก 3 นาที ฮะ 3 วิ 3 วิ <laughs> 8 วิแล้ว 8 วิแล้ว เร็วเร็ว มีโอกาส ง้าง ง้างเลย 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 เออ พอ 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 พอ